มาลืมเช็คอีก มากันยังนะ มากันหรือยัง มากันหรือยังครับเนี่ย น่าจะยังไม่มากัน ไปมือไปโดนอะไรวะ เอาเฮ้ยเข้าผิด เอาเฮ้ย สู ออกมาก่อน อ่ะ อยู่ไหนเนี่ย เข้าผิดละเข้าผิดละไม่ใช่ละ น้อย เนาะ กูละเบื่อ เดี๋ยวจะวีนกลางไลฟ์ให้ดู กรีดแตกกลางไลฟ์เลยแหละแม่งเอ้ย โอเคมาพอไม่มีอะไร ตะกี้ไม่มีใครไม่มีอะไรครับผม ตะกี้ไม่มีอะไรจริงๆนะ <laughs> อ้าวเฮ้ย เกลียดวะกูเกลียดกูจะไลฟ์เกมดีๆไม่เป็นสักวันเลยหรือไงวะ ไอ้เหี้ย กูจะไลฟ์เกมดีๆไม่เคยมีสักวันหรอกใช่ไหม เหี้ย ฮะทำไม แม่งเบื่อว่ะโคตรเบื่อเลย ฮ่า อยากอยู่หอคนเดียวจังเลย ฮ่า จะวีนกลางไลฟ์นั่นแหละไอสัตว์ แม่งเอ้ย skin ก็เสือกไม่โหลดอีก เป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะ ชิบหาย กินก็เสือกไม่โหลดอีก พ่อมึงตายแล้วไงวะไอ้เหี้ย วีนกลางไลฟ์นี่แหละชิบหาย ว้าเข้าเกมช้าอีกแล้ว กูละเบื่อ แค่เนี้ย skin โหลดอะ แม่ง ตัด ตัด แล้วก็ตัด แล้วก็ตัดอีกรอบ โอเคพอ แค่นี้พอละ ไม้แบบ5 อันก็พอแล้วมั้ง จับ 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 แล้วก็นี่ pickaxe pickaxe รอบแล้วก็ไม้ แล้วก็แค่นี้พอจบ ทีนี้ก็ ตัด แล้วก็ขุดหิน แบบ ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ขูด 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 ทาน2 อันเหรอโอ้ เยอะเลยแฮะ เราต้องการขุด ขุด แล้วก็ขุด แล้วก็ขุด แล้วก็ขุดถ่าน ตับ ขุด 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 แล้วก็ขุด แล้วก็ขุด แล้วก็ขุดอีกรอบ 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 ขุดเรื่อยๆ ขุดเรื่อยๆ จนกว่า อ๋อ แป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็ขุดต่อนะครับ ขุด ขุดเรื่อยๆ ขุดไปอีก ขุดจนเป็นไลท์อ่ะ ขุดจนเป็นไลท์แล้วกัน ง่ายดี <laughs> ไม่เด้อ แค่สายสามารถแหลก ไม่มีอะไรนะผม ตะกี้ไม่มีอะไร แล้วก็ คาบดาบ ขวาน โชเวลไม่เอาก็ได้มั้ง แค่นี้พอละ กลับมาแล้วจ้า ไม่มีสักวันที่ได้อัดดีๆหรอกอีชิบหายเอ้ย เฮ้ยไม่มีอะไร ไม่มีใครหัวร้อน เก็บกดด้วย ไม่มีใครเก็บกด เชื่อสิ เชื่อสิไม่มีใครเก็บกด ตายซะไอ้สัตว์ ตาย มึงด้วย ตายหายหมด พวกสัตว์ไม่ตายหายหมด มาเนี่ย ไอ้นั่นด้วย แตกแตก แตกละ ฉันจะทำให้แกแตกสลาย มาเออไม่เอาด้วย มึงด้วย ตายซะ มึงด้วย ตายซะ มึงด้วย ฆ่าแม่งให้หมดอะ ฆ่าแม่งให้หมด ฉันจะฆ่ามันให้หมด ตายซะ ไม่ต้องหนี แกก็ไม่รอดอยู่ดี แกด้วย ตายซะ เอามานี่ โอเค หมดยัง น่าจะหมดละ อู้หมาป่า อู้ น่ารัก นี่ ทุบ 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 โอเค ลงใจสักหน่อย อืม อืม อู้ ถ้ำ ลงไหม แป๊บนึงนะ อุ้ยนกแก้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจกว่าเยอะตรงนั้นน่าสนใจกว่าเยอะเลย มันจะเล่นกูไหม <laughs> มันจะเล่นกูไหมเนี่ย เล่นกูแน่เลย แต่ก่อนมันเล่นกูกูต้องเล่นสัตว์ที่ข้างๆมันก่อน แป๊ก สวย ไปไหน ขั้นแรกการที่เราจะเข้าไปได้ เราต้องต่อบล็อก บล็อกหินก็ได้วะ เข้ามา ไม่มีกับดักใช่ไหม ก็เราเจอแบบนี้เราควรต้องระวังตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ชมมันมีกับดักได้ทุกที่เพราะงั้นเราควรคราฟท็อต สักแปะแล้ว แก้มาแล้วอะ ก็ต้องอยู่ในนี้แล้วกันนะ ต้องนอนในนี้ เอาละ ถ้าเราจะลงไปต้องปักท็อต มันอาจจะมีกับดักอยู่ก็ได้ ชื่ออะไรอะ คืออะไรอะ คืออะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะขึ้นไปเลย ขึ้นอ๋อ อ๋อบันได ขึ้นไป ยังไงต่อ นี่คงต้องเป็นบ้านผมสักพักแล้วนะ เตียง ต้องนอนที่นี่ก่อนแล้วกัน ต้องนอนไว้ก่อนอะ โอเคเซฟไว้ สำรวจต่อ ผมว่าที่นี่มันมีอุปกรณ์ ของลับที่เรายังไม่ได้เจอ งั้นเราควรขับท็อต อ๋อซอมบี้โดนเผา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะฮันแน่ฮันแน่ ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนุ่มเอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อันนี้ขุดมา สวยเลย เรสโตน อะไรอยู่ต้องใช้แหละมั้งนะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ โอ้ยมันชาร์จบุก กระดูกเอาเป็นปุ๋ยได้ ก็เอาเป็นปุ๋ยได้แล้วนะ ก็ต้องใช้แหละ นี่คืออะไรอ่ะ นี่ใส่คนไทยมาเลยไง คนไทยขี้เสือก คนไทยขี้เสือกคือเรื่องจริงครับ มีอะไรปะ ไม่มีเหรอเออไม่มีว่ะ อ่ะกลับเถอะ น่าจะหมดแล้วนะของที่นี่ น่าจะหมดละ แล้วห้องมันคืออะไรวะ ห้องนี้เหรอ โอเค ช่างมันเถอะ ผมออกเลย จำได้กูขุดมาแล้วนะเฮ้ย อ๋อ ไอ้นี่เพิ่มสูงๆ เพราะว่าอยู่อะไร อุ้ยเจ็บ แต่ปิดก่อน โอเค ที่จะเอาทอสไปกลับ ให้เอาทอสกลับไปด้วยแต่ชิบหายหมด ทอสมา อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ทอสมา เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อ๋อ พิสตัน กูตก กล่อง ทอง อ๋อ โอเค เก็ตละ ไม่มีตัวค้าไปกู กำ ครับ สติ๊ก พิกแอกหิน ตรงนี้มีแล้ว ตรงนู้นมีปะ น่าจะไม่มีนะ แต่ตรงนู้นน่าจะไม่มี แต่ตอนนี้เอาท็อตกลับ ท็อตชั้น กลับไปด้วยเด้อ ท็อต โอ้ แปะไว้ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้มีปะ ไม่น่ามี มืดเลยกู ตัวครับ เอ้ย ไม่มาแล้วอะ ต้องเอาท็อตก่อน ต้องเอาท็อตวางไว้ตรงไหนสักที่ก็ โอเค เอาตรงนี้ แล้วก็ ขึ้น โอเค แค่นี้พอละ โอเค กลับได้ สเกล สเกล เห็นไปนะ สเกล เฮ้ย ดาว <laughs> ไม่ มองไม่เห็นผมเหรอวะ มองไม่เห็นผมเหรอ ฮันแน่ ดาวบ้ากว่าติดอะ เอ้ย สเกลไม่เห็นผมเหรอ No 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 สเกลใช่ปะ ใช่สเกลอุ้ยชิ โวยเฮ้ย creeper เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อแพนด้า อุ้ยหมีน้อยหมีน้อยแพนด้า น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักจัง น่ารักจังเลย ตายซะเราเล่น สัตว์อะไรนี้ไม่ควรอยู่ ไอเนี่ยไม่ควรอยู่ ไอเนี่ยไม่ควรอยู่ นะ ใช่ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ขังขาวเฮ้ยถ้ำเหรอถ้ำปะ ถ้ำแน่นอนสภาพนี้ถ้ำแน่นอน นี่ถ้ำว่ะ อู้ถ้ำ ถอด อู้เก็บเลย ไม่มีไม้อะตอนนี้ต้องการไม้วะ ตัดไม้ก่อน ต้องการไม้ให้เยอะตอนนี้ เดี๋ยวทำตัวคาไปเปลืองจัดอะ เดี๋ยวเราได้ ตัวคาไม่มีแล้ววะ กำเลย นี่ เฮ้ยเหล็กอะเฮ้ยเหล็ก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 คนเหล็กว่าเหล็ก สวยเลย สภาพนี้สวยเลย อุ้ย น้ำแปลว่าที่นี่ปลอดภัย หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน น่าถ้ำจริงด้วยแต่ไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะค้าง อ่ะค้าง เฮ้ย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  โอ้โนโอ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 โน อู้เกือบตาย อู้ อู้ กระดอด damage เกือบตายแล้วไงเรา What is scale easy ดาวย้อนนะ ตายซะตายซะ ตายซะ ตายซะ โอ้โห ทำตัวคราฟกันดีกว่า ตัวครับอู้ชิต ชิตชิตชิต โอ้โห ว่าเดินมาสักไกล โอเคก็จบสับไลฟ์วันนี้แล้วกันก็ไว้มีโอกาสมาใหม่เดี๋ยวเข้ามาอยู่ด้วยกัน Goodbye and good night บ๊ายบาย